ที่ในห้องลัศมีบอกริชีว่าเธอมาบอกให้เขาล้มเลิกความหวังที่พวกเขาจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งริชีบอกเขากำลังรอเธออยู่ถามว่าทำไมเธอถึงต้องลงโทษเขาเขาเคยทำผิดต่อเธอทำให้เธอต้องเจ็บปวดมากแต่ว่าตอนนี้เขารักเธอเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอลัศมีบอกเขาว่าชีวิตของเขาไม่ได้จะจบลงถ้าเธอไม่ได้อยู่กับเขาเขาบอกว่าแต่มันจะเกิดขึ้นกับเขาถ้าเธอไม่อยู่กับเขาชีวิตของเขาก็จะพังทลายเขาได้จัดเตรียมห้องเอาไว้ให้เธอในแบบที่เธอชอบเขาต้องการจะให้เธออยู่ในหัวใจของเขาเสมอเขาหยิบดอกไม้กระดาษที่เธอเคยให้เขาออกมาจากใต้หมอนบอกว่าเขาเก็บทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอเคยมอบให้กับเขาลัศมีบอกเขาว่าเขาต้องมีชีวิตอยู่เพื่อครอบครัวมาริชกาและเพื่อตัวเขาเองเธอขอให้เขาลืมเธอไปและให้คิดว่าเธอไม่เคยเข้ามาในชีวิตเขาเลยริชีบอกชีวิตของเขาจะไม่เหลืออะไรเลยถ้าไม่มีเธอขอให้เธอกลับมาอยู่กับเขาลัศมีปฏิเสธให้เขาไปรักคนอื่นริชีร้องไห้ขอร้องให้เธอทำตามหัวใจตัวเองสักครั้งเขารู้ว่าเธอรักเขามากเขาอยากจะให้เธอพูดออกมาสักครั้งถ้าเธอยอมรับความรักของตัวเองมันก็จะเป็นความทรงจำและเป็นความสุขสำหรับเขาด้วยจากนั้นเขาก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วลัศมีร้องไห้คิดว่าเธอก็รักริชีเช่นกันดาดีอยู่ในห้องคิดว่าลัศมีกลับมาที่นี่เพื่อทำลายความหวังของเธออายุธกับวิเรนดามาหาดาดีอายุธบอกว่าเขาคิดว่าลัศมีจะกลับมาอยู่ที่นี่แต่เธอกลับมาเพื่อที่จะไม่กลับมาอีกวิเรนดาบอกพวกเขาจะต้องหยุดลัศมีวิเรนดาขอให้ดาดีไปพูดกับนีลามเขาหวังว่านีลามจะตระหนักถึงความดีของลัศมีอายุธบอกถ้าพวกเขาโน้มน้าวนีลามได้มาริชกาก็จะไร้พิษสงที่ห้องโถงมาริชกาสงสัยว่าทำไมลัศมีถึงใช้เวลานานนักในการป้อนขนมหวานให้ริชีอีกทั้งดาดีบอกให้เธอไม่ต้องสงสัยในตัวริชีกับลัศมีคาริชมาบอกนีลามว่าอายุธเป็นหุ่นเชิดของลัศมีมาริชกาขอให้คาริชมาช่วยคิดหาทางที่จะโยนลัศมีออกไปจากที่นี่เพราะถ้าลัศมีอยู่กับริชีลัศมีก็จะกลายเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้อีกครั้งตัวเธอก็จะขอตายไปดีกว่านีลามบอกให้มาริชกาเรียนรู้จากลัศมีเกี่ยวกับความคิดในแง่บวกคาริชมาให้มาริชกาไปพาลัศมีออกมาจากห้องริชีเพราะห้องนั้นกำลังจะเป็นของมาริชกามาริชกาจึงเดินจากไป ในห้องริชชีขอให้ลักษมีบอกรักเขาหลังจากนั้นเขาจะไม่ร้องขออะไรเธออีกและจะแต่งงานกับมาริชกาอย่างมีความสุขเขาอยากฟังสิ่งนี้เพราะเขาต้องการให้ความรักของเธอสมบูรณ์และมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปลักษมีบอกริชชีว่าใครๆก็หลงรักคนแบบเขาริชชีรบเร้าให้ลักษมีพูดว่าเธอรักเขาเขารู้ว่าเธอรักเขามากแต่เธอไม่ยอมพูดออกมาลักษมีกำลังจะบอกรักริชชีแต่แล้วเธอก็หยุดเมื่อเห็นมาริชกายืนอยู่หน้าประตูห้องที่ห้องโถงนีลามบอกคาริชมาว่าพวกเธอจะต้องทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครในบ้านนี้สนับสนุนลักษมีคาริชมาบอกพวกเธอจะต้องหยุดดาดีทันใดดาดีวิเรนดาอายุธมาที่นั่น ดาดีถามนีลามกับคาริชมาว่ามาริชกาหายไปไหนคาริชมาบอกว่ามาริชกาไปตามรัศมีที่ห้องริชชีดาดีบอกว่าเธอได้บอกแล้วว่าให้ปล่อยรัศมีกับริชชีไว้ตามลำพังสักพักหนึ่งนีลามบอกดาดีว่าเธอเป็นห่วงริชชีเหมือนที่ดาดีเป็นห่วงรัศมีดาดีบอกว่าทั้งริชชีกับรัศมีก็เป็นลูกหลานของเธอเช่นกันนีลามขอให้ดาดีอย่าได้เห็นใจรัศมีเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตและความสุขของริชชีดาดีบอกว่าเธอดีใจที่นีลามเป็นห่วงชีวิตของริชชีแต่ก่อนอื่นนีลามจะต้องรู้ก่อนว่าความสุขของริชชีนั้นคืออะไรนีลามบอกเธอเป็นแม่ของริชชีเธอรู้ดีว่าความสุขของริชชีนั้นคือมาริชกาที่บ้านของลัศมีชาลูบอกบรานี่ว่าลัศมีคงตัดสินใจที่จะไม่อยู่ที่นี่บรานี่บอกลัศมีจะต้องสารภาพรักริชชีชาลูโทรหาอายุธถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่อายุธบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีและเขาจะโทรกลับไปภายหลังฝ่ายมาริชกาเข้ามาในห้องริชชีบอกว่าลัศมีทำกล่องขนมหล่นริชชีหยิบกล่องขนมขึ้นมาจากพื้นมาริชกาถามลัศมีว่าเธอกลับมาที่นี่เพื่อจะป้อนขนมให้ริชชีหรือว่าเพื่อจะดักจับริชชีอีกครั้งริชชีไม่พอใจบอกให้มาริชการะวังคำพูดมาริชกาขอให้ริชชีบอกให้ลัศมีไปจากที่นี่ลัศมีบอกมาริชกาว่าเธออยากให้มาริชกากับริชชีมีความสุขมาริชกาบอกว่าพวกเขาจะมีความสุขและขอบคุณลัศมีสำหรับขนมหวานเธอกอดริชชีแล้วบอกว่าพวกเขาจะมีความสุขด้วยกันตลอดไป มาริชกาบอกให้ลักษมีไปกับเธอลักษมีก็เดินออกไปจากห้องริชีไม่พอใจคิดว่าลักษมีกำลังจะบอกรักเขาอยู่แล้วมาริชกาคิดว่าเธอทำแบบนี้โดยไม่ให้ริชีโกรธเธอจะต้องทำสิ่งต่างๆอย่างชาญฉลาดเพื่อทำให้ลักษมีออกไปจากชีวิตของริชีลักษมีลงมาที่ห้องโถงทำความเคารพวิเรนดากับดาดีริชีตามลักษมีลงมาลักษมีกำลังจะออกไปจากบ้านแต่นีลามก็เดินมาขวางไว้